ผลลัพธ์ของการฉีดฟิลเลอร์ปากที่ทำให้คุณดูเด็กขึ้นใน ห้า นาที ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องริมฝีปากบางหรือปากเหี่ยว คุณสามารถกลับไปมีปากที่อิ่มขึ้นฟูขึ้นภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ ผมหมอโกวิท Prince of Beauty แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมความงาม และแพทย์ผู้เชี่ยวชำนาญทางด้านการฉีดโบท็อกซ์และฟิลเลอร์ครับ เมื่อคุณชมคลิปนี้จนจบ คุณจะทราบได้ทันทีเลยว่า คนไข้ของหมอโกวิทท่านนี้ เขาทำอย่างไรที่สามารถแก้ไขปัญหาริมฝีปากบาง ภายในเวลาเพียงแค่ ห้า นาที ซึ่งหมอโกวิทมีเทคนิควิธีการฉีดปากแบบเฉพาะที่หมอโกวิทสั่งสมประสบการณ์จนกลายเป็นเทคนิคเฉพาะตัว ที่เมื่อคุณได้เห็นผลลัพธ์แล้ว คุณอาจจะร้องว้าวออกมาโดยไม่ทันรู้ตัว ซึ่งหมอโกวิทยืนยันว่าถ้าคุณได้ดูคลิปนี้จนจบ คุณจะอยากมีริมฝีปากที่อวบอิ่มและมีเสน่ห์ครับ และนั่นจะทำให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองที่มากขึ้นด้วย ซึ่งหมอโกวิทได้ทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อให้คุณสามารถรู้วิธีแก้ไขปัญหาริมฝีปากบาง หรือริมฝีปากเหี่ยว หรือวิธีที่ทำให้ปากอวบอิ่มขึ้นนั่นเองครับ และคุณก็สามารถไปปรึกษาแพทย์ที่คุณไว้วางใจในพื้นที่ใกล้บ้านของคุณ แล้วแจ้งความต้องการของคุณกับคุณหมอของท่าน โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเดินทางมาหาหมอโกวิทแต่อย่างใดครับ
สวัสดีค่ะ ดารินค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ ค่ะ วันนี้ดารินก็มาฉีดปากกับคุณหมอโกวิทค่ะ ค่ะ เมื่อ สาม เดือนที่แล้วนะคะ หนูก็ได้มาฉีดฟิลเลอร์กับคุณหมอโกวิทนะคะ แล้ววันนี้หนูก็อยากจะฉีดเพิ่มนะคะ แต่ว่าหนูจะมาฉีดเป็นของจูวีเดิมค่ะ แล้วหนูก็อยากจะฉีดเป็นสไตล์นี้ค่ะ แล้วหนูได้เข้ามาปรึกษากับคุณหมอนะคะ คุณหมอว่าจัดให้เลยค่ะ ค่ะ สิ่งที่หนูประทับใจในคลินิกนี้นะคะ ก็คือคุณหมอแล้วก็พี่ๆพนักงานที่นี่เขาใจดีแล้วก็ friendly มากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่หนูมาฉีดฟิลเลอร์ที่นี่นะคะ แล้วหนูชอบมากค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมาอีกครั้งค่ะ ค่ะ ก็คือพี่คนที่หนูรู้จักนะคะ เขาก็ได้มาทำศัลยกรรมกับคุณหมอโกวิทนะคะ แล้วมันเป็นทรงที่หนูชอบมากเลยค่ะ แล้วหนูก็เลยแอบติดตามคุณหมอในเพจค่ะ แล้วหนูก็เลยได้มาทำศัลยกรรมกับคุณหมอค่ะ แล้วหนูจากนั้นมาแล้วหนูก็มาตลอดเลยค่ะ
ตรงนี้มันเริ่ม smooth ขึ้นแล้วนะ ชอบไหม
ชอบค่ะ
อืม โอเค เจ็บไหมตอนฉีด
ไม่เจ็บมากค่ะ
อืม เพราะมันมียาชานะฟิลเลอร์มียาชาอยู่ แล้วก็หมอใช้เข็มเล็กมากเลย
ดารินก็ฉีดกับคุณหมอโกวิสิตแล้วนะคะ ก็ได้ตามที่รูปทรงที่น้องดารินอยากได้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่เจ็บมากค่ะ เพราะว่าตัวยาที่น้องดารินฉีดนะคะ มันจะมียาชาอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะ ค่ะ ก็ไม่เจ็บเลยค่ะ